แต่ตัวเราอะ ตัวเราอะรู้ดีที่สุด นะ ว่าเราจะเริ่มจากตรงไหน ถ้าคุณไปทำตามในแบบแผนที่เขาบอกสำเร็จครับ ใช้ได้ครับ ผมไม่ได้บอกใช้ไม่ได้นะ แต่จะใช้เวลานาน เช่นแบบแผนที่ผมบอกตอนแรก Facebook บอกว่าถ้าจะได้เซ็นสัญญากับฉันเนี่ยต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งหมื่น คน ผมต้องใช้เวลานานไหม แต่พอผมใช้กฎแรงดึงดูด ผมมีผู้ติดตามแค่ สามพัน คนณตอนนั้น อ้าว ทุกอย่างมัน มัน มันไม่เห็นมีกฎอะไรเลย ก็ผมสร้างกฎของผมขึ้นมาเองอะ กฎคือ อ้าว ผมอยากได้อะ แค่นั้น ไม่รู้หรอก อาจจะต้องรอหมื่น วันดีคืนดีนอนตื่นมา เอาหมื่นคนแล้วเหรอ หรือวันดีคืนดี เอ้า มีคนมาทักเซ็นสัญญา นี่ นี่คือกฎของผม ผมไม่ได้คาดการไว้ก่อน แต่ผมมองไปปลายเห็นว่าต้องการอะไร เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเริ่มทำงานภายใน คุณต้องดูนะ ว่า ปลายเนี่ย อะไร และต้นตอนนี้มันคืออะไร แต่อย่าบอกว่ามันไม่สอดคล้องกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันมาเอง แต่ตอนนี้คุณจับต้นชนปลายไม่ถูก ภาษาโบราณน่ะ นะ ไออยากจะไปทางไหนก็ยังไม่รู้ นักเรียนที่เรียน สิบห้า วันของผมเกือบทุกคนเลย อยากทำอะไรเพิ่ม อยากทำอะไรใหม่ นะ นี่ล่าสุดก็มีคนหนึ่งผมก็ขอตอบตรงนี้เลยนะ เขาบอกว่า อยากทำออนไลน์ครูเตมีอะไรแนะนำบ้าง ผมบอกเลยว่า เนี่ย คุณทำตามนี้ สิ่งที่คุณมีก่อน รอบๆตัวทางด้านวัตถุ แล้วก็สิ่งที่คุณเป็นตรงนี้ ภายในก่อน แล้วมาหลอมรวม แล้วไม่ได้บอกว่าสมมุติสิ่งที่คุณคิดได้ตอนนี้คือ เอ่อ อาสตรีมเมอร์เหมือนผมอะเล่นเกม ไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องสำเร็จ เพราะอันนี้ เหมือนผมอะทำไปก็ไม่ได้บอกสำเร็จ แต่มันคือจิ๊กซอว์ สุดท้ายผมก็มา เอ่อ ไลฟ์สดแบบนี้ อ่ะ สอน เพราะผมมี skill ทางด้าน กฎแรงดึงดูด เพราะผมทำมาเนี่ย อ่ะ Facebook ใช้ ตอนแรกนึกว่าใช้กับโลกออฟไลน์อย่างเดียว เอาโลกออนไลน์ก็ใช้ได้ ใช้ได้ดีด้วย โอ้โห งั้น งั้นเอามาผนวก แล้วทำไมเราไม่เอามาผนวกกันล่ะ อ่ะ ผมก็คิด ก็เลยออกมาเป็น นี่ เราจะเป็นครูแบบไหนให้เขา นี่คือสิ่งที่ผมคิดก่อน อันดับแรก เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณกำลังทำออนไลน์ คุณจะขายของออนไลน์ คุณจะเป็นคนขายแบบไหน ถ้าเป็นคนขายสายดราม่า เลือกครับ ถ้าเป็นคนขายสายฮา เลือกครับ ถ้าเป็นคนขายสายไหน เลือกครับ แต่จำไว้ว่าสิ่งที่คุณทำ ต้องเป็นธรรมชาติและเป็นทำเป็นธรรมชาติคืออะไร ไม่ใช่ว่าทำตัวเป็นธรรมชาตินะ เป็นธรรมชาติคือ เป็นสัจธรรมอะ เป็นการปลูกต้นไม้อะ คุณรู้ว่าต้นไม้มันเติบโต ด้วยการซึมซับ รากแก้ว ซึมซับแล้วค่อยๆโตผลิใบออกดอกผลิใบ มันไม่ได้ว่าหยอดเมล็ดปุ๊บ ตุ้ม โตเลย มันจะค่อยๆโตแบบยั่งยืน นี่คือธรรมชาติ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นทำอะไร ธรรมชาติเท่านั้น มองไปถึงแก่นรากของมัน ถ้ามองไปแล้วไม่เจอแก่นรากไม่ต้องทำ ถ้าบอกว่าทำเพราะว่าอยากดัง คุณไปสร้างดราม่าก็ได้ คุณไปทำอะไรก็ได้ ด่าคนก็ได้ แล้วให้คนมาด่าคุณก็ดราม่า ก็ดังเหมือนกัน เห็นไหม แต่ทำอะไรที่มันยั่งยืน นะ ถ้าขายออนไลน์จะขายแบบไหนจะยั่งยืน อ้าว ต้องคิดละ อืม เห็นไหม มันทำให้คุณเริ่ม เริ่มวาดก่อน เริ่มเขียนก่อน เนี่ย เริ่มเขียนก่อน เพราะฉะนั้นวันนี้ผมไม่รู้ว่าคุณจะเขียนอะไรบ้าง แต่เขียนสิ่งที่คุณเป็นและสิ่งที่คุณมีก่อน ด้วยปลายเหตุว่าคุณจะเป็น อย่างวันนี้ วันนี้ ถ้าคุณไม่ค่อยลงรอยกับความสัมพันธ์ของครอบครัว มีคนบอก มีคนทักบอกว่า ไม่ค่อย ไม่ค่อยโอเคกับครอบครัวของทางฝั่งสามี อ่า ก็ไม่ถูกเลยเขาจะเปลี่ยนเขายังไง นั่นเป็นคำถามแบบนี้ ไม่เราไม่สามารถเปลี่ยนใครได้ ผมบอกนี้นะ เราไม่สามารถเปลี่ยนใครได้ สิ่งที่เราจะเปลี่ยนก็คือ ไม่ใช่เปลี่ยนตัวเองด้วยนะ เริ่มจากว่าเราจะเป็น อ่า ลูกสะใภ้แบบไหนก่อน ตั้งอุดมคติตัวเองขึ้นมาหนึ่ง แล้วเดี๋ยวตัวคุณจะค่อยๆเปลี่ยน ไม่ได้พยายามเลย ตั้งอุดมคติว่าจะเป็นลูกสะใภ้ที่อารมณ์เย็นนะ มีเงินใช้เยอะๆ แล้วก็มีเหลือแบ่งปันครอบครัวแฟนให้ไปทานข้าว พาไปเลี้ยงกิน เนี่ยละเอียดเลยนะ สามารถให้ได้ไม่จำกัด อ่า เขียนไปเลย แล้วเดี๋ยววันหนึ่งมันมาเอง แต่คุณเขียนไปเลยว่า เนี่ยนะ ฉันเป็นคนที่ให้ครอบครัวเลยนะ แล้วก็ฉันเป็นคนอารมณ์เย็น ฉันเป็นคนที่น่ารักสดใส ยิ้มแย้มนะ แล้วคุณเชื่อไหมว่าอยู่ดีๆ คุณเป็นมันเอง แล้วอยู่ดีๆ ครอบครัวเขาเปลี่ยนไปเอง เทคนิคนี้ผมใช้นะครับ ให้กับนักเรียนเกือบทุกคนเลยนะ เกี่ยวกับด้านความสัมพันธ์ อันนี้ไม่ได้ความสัมพันธ์กับครอบครัวแฟนด้วย ความสัมพันธ์กับแฟนโดยตรงเลย อยากเปลี่ยนเขาเหรอ ไม่ใช่ว่า อ๋อ ฉันต้องทำดีสิบครั้ง ไม่ใช่ คุณ คุณเขียนเลย ว่าคุณอยากเป็นตัวคุณในอุดมคติยังไง เป็นภรรยาในอุดมคติยังไง ฟังแล้วมันยากนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ฝึกทำ มันจะไม่ได้ นะ ฟังคุณฟังผมตอนนี้คุณไม่เข้าใจหรอก ผมรู้ คุณจะไม่เข้าใจเลย อย่ามาบอกว่าเข้าใจแล้ว คุณจะเข้าใจต่อเมื่อคุณทำไปสักระยะหนึ่ง แต่วันแรกคุณจะยังไม่ค่อยมั่นใจก่อน เพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าเอาคนที่เป็นพ่อกับแม่คนก่อน คนที่เป็นลูกก่อน เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คุณเป็นแล้วอะ แต่คุณไม่เคยมีตัวเองในอุดมคติว่าจะเป็นลูกแบบไหน เข้าใจไหม เป็นพ่อแม่แบบไหน คิดแต่ว่าเออเลี้ยงไปส่งพ่อแม่บางคนนะครับคือเขาไม่รู้กฎเรื่องนี้เขาก็ต้องหาเงินมาเลี้ยงลูกให้ดีที่สุดอ่า เขาก็เลยต้องเหนื่อย นะ เห็นไหมเราไปว่าใครไม่ได้เลย เขาแค่ไม่รู้เพราะฉะนั้นตัวคุณตอนนี้ถ้าคุณเริ่มรู้ คุณลองทำครับว่าคุณจะเป็นพ่อกับแม่แบบไหนเป็นลูกแบบไหนถ้าคุณเริ่มเป็นพ่อกับแม่ อ่าถ้าคุณเป็นพ่อกับแม่คุณเขียนไปเลยคุณจะเป็นพ่อกับแม่ ในอุดมคติของตัวคุณเองน่ะไม่ได้ว่าเป็นพ่อกับแม่ให้ลูกชมนะ ที่คุณจะรู้สึกภาคภูมิใจอ่ะ ของผมเหรอคืออะไรรู้ไหม การเป็นพ่อของผม คือการทำแบบนี้ สาเหตุที่ผมเอามาพูดแบบนี้ เพราะผมรู้ว่าผมจะเป็นพ่อคนผมพูดแค่นั้นแหละ เพราะผมรู้ว่าการเล่นเกมการเนี่ยเป็นสตรีมเมอร์เนี่ยมันก็มีตังค์เหมือนกันอยู่บ้านมันสำเร็จของผมแล้ว ถึงเวลาพอผมมีลูกปุ๊บผมเปลี่ยนเลยเพราะผมรู้ ว่านี่คือการเป็นพ่อในอุดมคติตัวผมเองที่ผมจะให้ ในคอร์สสิบห้าวันผมบอกใช่ไหมว่า ไอสิ่งที่พวกคุณเรียนน่ะผมจะสอนลูกผมเพราะฉะนั้นผมจะปราณีตลูกผมต้องได้เรียนเพราะผมรู้มันมีค่ามาก ที่จะเปลี่ยนชีวิต ถ้าผมได้รู้เรื่องนี้ตั้งแต่เด็กซึ่งลูกผมได้รู้แน่นี่คือสิ่งที่เป็นพ่อของผมผมก็เลยการเป็นพ่อผมต้องทำแบบนี้แล้วเป็นยังไงอีกผมเขียนเลยนะทุกคนรู้ไหม ผมรู้แค่ว่าผมจะเป็นพ่อให้ลูกภูมิใจ แล้วก็เป็นที่พึ่ง ที่พึ่งอะไรผมก็เริ่มลงลึกอ่าเป็นพ่อให้ลูกภูมิใจเป็นที่พึ่งที่พึ่งอะไรเรื่องเงินเหรอไม่ใช่ ผมมีความรู้ตรงนี้ ผมรู้ว่าคัมภีร์ของผมถึงเวลา ผมโยนให้ลูกผมเอาไปเรียนรู้เองเขาเอาไปเรียนรู้เอง มันติดตัวเขา แล้วเขานำไปใช้ได้ อ่าอันนี้ปลายเหตุนะผมเห็นปลายเหตุแล้วตอนเป็นวัยรุ่น แล้วต้นเหตุตอนนี้นะ ผมจะเป็นพ่อแบบไหน ตั้งแต่วันแรกที่ลูกผมคลอดมา จนวันเนี้ย ผมยังอาบน้ำเขาทุกวัน เลี้ยงตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ยถ้าวันไหนไม่ได้ไลฟ์นะถ้าช่วงไลฟ์ก็ให้ภรรยาเลี้ยง ทุกอย่างเป็นสัจธรรมทุกอย่างเป็นธรรมชาติทุกอย่างเดี๋ยวเมื่อเขาเติบโตผมมีหน้าที่แค่นี้ผมทำหน้าที่ของผมทุกวินาทีทุกๆนาทีทุกๆเช้าตื่นมาผม ใช้ความเป็นพ่อ แล้วเวลาผมไลฟ์สดเนี่ยสองชั่วโมงใช่ไหม ใช้ความเป็นครูทุกอย่างมันคุ้มค่าหมด แต่ทุกวันนี้ถ้าคุณยังหายใจทิ้งตื่นมาทิ้งนอนทิ้งกินข้าวทิ้งไปคุณรู้ไหมว่าทุกอย่าง เราทิ้งขว้างสิ่งที่มีค่าไปหมดเลย ในเนื้อหาตรงนี้มันจะมีเรื่องของจิตสำนึกจิตใต้สำนึกนะครับ รวมถึงการ ใช้ชีวิตนะครับ ระหว่างวันทำอะไรก่อนนอนทำอะไรตื่นนอนทำอะไรนั่งสมาธิยังไงหายใจยังไงมีหมดนะครับ เพราะมันเกี่ยวพันกันหมด ก็ผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้สอนเรื่องกฎแรงดึงดูด ผมแอบแอบอะไรแถมภายในเข้าไปให้คุณ แล้วกฎแรงดึงดูดมันเป็นผล เหตุมันคือผมฝังเมล็ดเข้าไป ที่ดิน แล้วคุณก็เจริญรุ่งเรือง นี่คือผลกฎแรงดึงดูดคือผล เป็นไฟล์วิดีโอสามสิบชั่วโมงนะ น่าจะกว่านะ ผมจำไม่ได้นะ แต่ว่านานมาก เพราะว่าเรียนสิบห้าวันเต็มๆ อัดแน่นเลยนะ โอเค ถ้าใครสนใจนะครับ จากราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย เหลือ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย เฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะครับ